ครับ และตอนนี้เนี่ยก็ได้ยินว่าเอ่อมีการชักเขย่อกันด้วยระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์
ก็ก็ก็ผมบอกแล้วไงภูมิใจไทยก็ขึ้นภูไปแล้ว
กระทรวงเกษตร เออ
แสดงสปิริตลูกผู้ชาย
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ถึงเราจะมีที่นั่งเพิ่ม
อ่าฮะ
แต่เราก็ไม่ต้องการอะไรขอเพียงแต่อย่ามาลดของเรา
เออ อ่า
พูดเสร็จสะบัดตูด
อืม
เดินขึ้นภูไปเลย
<laughs> ครับ อ่ะพี่ไพศาลคิดยังไงครับกับเอ่อเรื่องของครม.ใหม่เนี่ยมันจะ วุ่นวายขายปลาช่อนกันสักแค่ไหน
คือเรื่องเรื่อง เอ่อท่านนายกเนี่ยถ้าจะดูเรื่องเศรษฐกิจให้มันครบเครื่องเนี่ยเห็นผมเห็นด้วยนะ
อืม ครับ
ว่าท่านควรจะต้องสั่งการได้
อืม
โดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกลไกของ พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
อีกสองสองกระทรวงเนี่ยท่านควรจะต้องพยายามดึงกลับมาให้ได้
อืม
นะครับ
คือกระทรวง
ก็คือเกษตรกับพาณิชย์
เกษตรกับพาณิชย์อ่าฮะ
ครับ ก็เผอิญว่าก็อยู่ในมือของ
ครับ พลังประชา
ของทาง
เอ่อประชาธิปัตย์
ของประชาธิปัตย์ทั้ง
ประชาธิปัตย์
ครับ
ทั้งทั้งสองอันเลย
อ่าฮะครับ
ครับ
อืม
อันเนี้ย ซึ่งคงไม่ง่ายอ่ะ
ไม่ง่าย
ผมคิดว่า เกษตรอาจจะได้เกษตรแต่พาณิชย์ก็อาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยนะก็คงคงจะต้องไปเจรจากันแหละ
ครับ เกษตรเนี่ยก็ก็ได้ยินว่าคุณสมศักดิ์ก็ก็เล็งอยู่นะตอนเนี้ยเล็งอยู่
โอ้แกแกจองตั้งแต่ตอน
ครับ
เดินสายกลุ่มสามสามสามมิตรแล้ว
เออ เออฮะ ครับเออ
คือผมก็ไม่เข้าใจแกติดใจเลยกระทรวงเกษตรนักหนาคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
<laughs> ครับ
ตอนแกอำลาตำแหน่งนี้ก็ร้องห่มร้องไห้กันโอ้โห
อ่าฮะ เออ
หรือแกกลัวฟาร์มไก่ชนแกจะไม่รุ่งเรือง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ก็อ่าฮะ
ก็ลุ่มน้ำยมก็แห้ง
ครับ
ไอ้น้ำเนิ้มท่าไม่ค่อยมีนะลุ่มน้ำยมอ่ะ
อืม โอ้โห
การเกษตรก็ย่ำแย่มาก
ครับเออ
การเกษตรในลุ่มน้ำยมย่ำแย่เลย
ครับ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับพี่ไพศาลอืม
ถ้าแก้ ถ้า ถ้าแก้แล้งลุ่มน้ำยมได้นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานโดดเด่น
อืม
อืม
ครับครับเออ
ครับ
คือแล้วแล้วเท่าที่พี่ไพศาลอ่านเนี่ยมันจะมันจะ อีลุงตุงนังเฉพาะพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์อย่างที่คุณสุปันประเมินไหมฮะคุณสุปันประเมินว่าไอ้ภูมิใจไทยเนี่ยแบเบอร์แล้วเขานอนตีพุงนอนบนภูดูอะไรกัดกันก็ไม่รู้อ่ะ
ดูเขาแย่งตำแหน่งกัน
<laughs> ครับ
คุณศักดิ์ชัยก็อย่าไอ้นั่นดิผมยิ่งโดน ว่ากล่าวตักเตือนอยู่เวลาทำรายการเนี่ย
ว่าพูดจาไม่ไม่สุภาพ
พูดจามันสุภาพอย่าไปเสียดเย้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ว่าผมไม่ได้เสียดเย้ยนะ
เออ ครับ เออ ครับ เออ
เพราะที่มันที่มันมีร่องรอยอยู่ที่มันอาจจะวุ่นวุ่นตามไปด้วยก็จะมีประชาธิปัตย์
เออ อืม
ครับ
ก็ไม่น่าจะแพ้พลังประชารัฐ
อืม
ในในเรื่องการปรับครม.คราวนี้
ครับ และที่สำ
คงจะมีการเสนอตัว
อืม
ออกมาช่ว
ครับ
ช่วย
เออ
ช่วยบ้านช่วยเมืองกันค่อนข้างเยอะสำหรับผู้ที่มีความป
ครับ
<laughs>
รารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้
เออ
ครับ
เข้ามามีบทบาท
เออทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง
ทำงานให้กับชาติบ้านเมืองบ้างเนี่ย
อ๋อ
อ่านะฮะเป็นจำนวนมาก
ครับ
อืม
ครับ
นะผมผมผมไม่อยากจะใช้คำว่ามาไปไปแย่งนู่นแย่งนี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรกันอย่างที่คุณศักดิ์ชัยตั้งไว้นะฮะ
ครับ เออใช่ใช่ใช่ผมใช้คำไม่สุภาพต้อง
ครับ เออ
นักพี่พี่
ขออภัย
ครับ
ไพศาลเชื่อไหม
เอา
นักภาษาศาสตร์เห็นหัวข้อคุณศักดิ์ชัยเนี่ยติงผมเลยนะ
เออ <laughs> ครับ
วันนี้ผมไปสภาไปนั่งคุยกับนักภาษาศาสตร์มา
ครับ
ครับ
แล้วก็คุยกันเรื่องรายการชวนหาเรื่องเราเนี่ย
อ่าฮะ เออ
พอเขาผมบอกวันนี้เขาถามว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรจะได้ตามดูผมก็
อืม ครับ
อ่านให้ฟังเฮ้ยคุณใช้ภาษาแบบนี้ไม่ได้
เออเคาะกะลา
เคาะกะลา
และแย่งชามข้าว
แย่งชามข้าวเขาบอกว่ามันไม่กะลามันชามข้าวก็กะลาก็กะลาชามข้าวก็ชามข้าวดิทำไมเคาะกะลาแล้วมันเป็นเรื่องแย่งชามข้าว
ส่งสัญญาณไงเคาะกะลาส่งสัญญาณ
มันไม่
ได้เวลาแย่งชามข้าวอีกแล้ว
มันไม่ไม่ใช่เขา
<laughs> ครับ
ต้องบอกว่าเคาะกะละมังแย่งชามข้าวดิเออ
เออ <laughs> ครับ เออ แล้วแล้วกรณีที่กำลังจะเขย่าเขย่ากันอยู่ตอนนี้ก็มีพรรคพลังท้องถิ่นไทยของของคุณชัดเตาปูนเนี่ยก็หึ่มหึ่มว่าเฮ้ยผมมีตั้งห้าเสียงแล้วมากกว่าพรรคชาติพัฒนาอีก
อ่า อ่า
ผมควรจะได้สิทธิ์บ้างสิในการที่จะทำงานรับใช้ชาติบ้านเมืองที่ต้องใช้คำพี่ไพศาล
อ๋อภาพภาพลักษณ์หัวหน้าพรรคไม่เสริมพรรค
อ๋อ
คุณสุวัจน์เนี่ยเขา
ครับ
อันนี้กรณีนี้ก็น่าจับตา
มี อ่าครับ
ครับ
พรรคเนี้ยน่าจับตาเ
เออ ค
อืม
พราะว่าเขาก็หนุนรัฐบาลมาโดยตลอด
รับ อืม
ที่ว่าน่าจับตาเพราะว่าสายสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเป็นสายสัมพันธ์
อ่า
กับทางรองนายกสมคิด
ครับอ่า
ใช่เออ
ครับ
อ่าฮะ
ใช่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 
เขาเขาสายสัมพันธ์ทางการเมืองเข้ามาทางนี้
ครับ
คราวนี้รองนายกสมคิดเนี่ยต้องพ้นไปจากคณะรัฐมนตรี
อืม
มันก็อาจจะมีผลต่อท่าทีของทางส่วนนี้เขา
อ่า
ของพรรคคุณชัดเตาปูนเขาอยู่พอสมควร
ครับอืม
นะว่าเขาจะคิดอ่านอะไรยังไงต่อไป
อืม ครับอ่าฮะ
ก็อาจจะไม่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะว่าก็เห็นบอกว่าอยากจะให้ภาพมันออกมาว่าเป็นการจากกันด้วยดีนะ
อืม
ครับใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดไปไปมีไปมีอะไร งอแงกันขึ้นมาเนี่ยสื่ออาจจะไปจับวิเคราะห์ว่าอันนี้อาจจะเป็นการเปิดฉาก
อืม
ไม่ไม่ไม่จบกันด้วยดีจริงหรืออะไร
เอ๊ะ
ครับ
เงี้ยนะฮะ
แล้วไปทำอะไร
ก็อาจจะอาจ
อ่าฮะ
ไปทำอะไรที่ชุมพร
อาจจะไม่เป็นผลดี
ครับ
ไปทำอะไรที่ชุมพร
ใครคุณสมคิดไปทำอะไรที่ชุมพรไปฉลองวันเกิด
ซี่กุมารฉลองวันเกิดแน่นะ
ไปฉลองว่าภรรยาท่านเป็นคนชุมพร
อ่า
ท่านก็ ล่วงหน้าไปแล้วตอนแรกก็กะว่าจะไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการของกองทุนหมู่บ้านไง
ครับ อ่า อ๋อ
แต่ อาจจะมีคนไปสะกิด
ที่เขาทะลุที่เขา
ใช่
อ่า
จะไปที่เขาทะลุ
ครับ อาจจะมีคนไปสะกิดท่านว่าเฮ้ยท่านท่านท่านไม่ท่านพ้นจากความเป็นรองนายกแล้วถ้าท่านไปเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะ
ที่ อ่า
การเบิกจ่ายงบประมาณน่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะจะแทงรายการยังไงอ่ะ
จะมีปัญหา อ่า
เออต้อนรับ รองนายกก็ไม่ใช่
อืม
อ่าแล้วจะสตงปปชอาจจะเช็คบิลเหมือนกับที่คุณหญิงเป็ดเคยโดนอ่าฮะ
หญิงเป็ด อ่า เอ๊ะแต่
ครับ
แต่ชุมพรก็มีพรรคการเมืองอยู่พรรคนะ
อ่าฮะ
ที่ตั้งโดยคนชุมพรนะ
อ๋อมี
แล้วแล้วแนวทางแบบมูลนิธิสัมมาชีพเลย
ครับไอ้ยา
เออผมไม่ไปทำอะไรที่ชุมพรผมเลยถามไง
เออน่าสนใจอันนี้น่าสนใจเป็นข้อมูลเชิงลึกไม่รู้เลย
ผมเลยถามไงไปทำอะไรที่ชุมพรเพราะผมก็ยังไม่ได้ตามนะว่าไปทำอะไรที่ชุมพร
ครับ เออ อ๋อไปบ่มเพาะพรรคการเมืองใหม่หรือเปล่า
ไม่มีพรรคการเมืองที่เขาจดทะเบียนอยู่แล้ว
ครับเออ
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีแนวทางแบบมูลนิธิสัมมาชีพเลย
ครับ อืมอ๋อครับ เออเออน่าสนใจน่าติดตามต่อไปอ่าฮะแล้วที่น่าติดตามอีกอันหนึ่งก็คือว่า
เออ
วันอาทิตย์นี้ประชาธิปัตย์ ผมว่าเป็นอะไรที่ระเบิดเถิดเทิงแน่เลย
อ่า
ในการประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อประชุมอาทิตย์นี้เหรอ
ประชุมวันอาทิตย์ แล้วก็มีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปะทะกันอย่างอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน
โอ้
ในการประชุม
ยไม่มีอะไรหรอก
อ่าฮะ
พรรคนี้ด้วยความเคารพพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในพรรคนั้นนะ
<laughs> ครับ
ผม
เออ
ผม ผมเห็นแล้ว
ครับ เออ
พาดหัวมาแต่ละทีเนี่ยเดือดทั้งนั้นน่ะ
ครับ เออ
คือพาดให้คนเกรงไง
อ๋อครับ
เต็มที่แน่แต่พอไปไม่มีอะไรนี่คือวัฒนธรรมของประชาธิปัตย์ที่เราสามารถคุยกันได้นี่คือ
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
ต้นแบบของประชาธิปไตย
เออ
นี่คือสถาบันทางการเมือง
ครับ
จะมาทรงนี้ทุกครั้ง
อืมก็ดีก็ดีถ้าถ้าถ้าลงเอยแบบนั้น
ผมเนี่ย ผมเนี่ยสนใจการเมืองนะแล้วก็ต้องบอกว่า ดูไม่ไม่ได้สนใจประชาธิปัตย์
ครับ
เป็นพรรคหลักนะ
อืม
ผมสนใจสสที่เป็นคู่แข่งของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ที่บ้านผมที่นครนายก
ครับ อ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ยสสไอ้หนุ่มคนจน คนบ้านนาบ้านผมเนี่ยสู้กับพรรคประชาธิปัตย์
เออ ครับ อืม
พลเอกบุญเลิศเลิศปรีชา
อ่าฮะ
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
แค่ในพันมั้ง
อ่าพัน
อ่าพันตำรวจเอกบุญเลิศเป็น
พันตำรวจเอกบุญเลิศเลิศปรีชา
อ่าฮะ ครับ
พันตำรวจเอกเลิศปรีชาเป็นสสประชาธิปัตย์เป็นเลขาพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสเจ็ดสมัยอ่ะ
ครับ เออ อ๋อ
แล้วนครนายกบ้านผมอยู่แค่นั้นอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือคือยังประเภทเขาเรียกอะไรอ่ะ กอกน้ำกิน
ไม่มีประปา
ไม่มีประปา
สมัยนู้นนะไม่ใช่วันนี้นะ
สมัยนู้นโรงเรียนนี่ก็เพิ่งมามีโรงเรียนที่เป็นแบบแต่ก่อนนี้ใครที่เรียนนครนายกนี่ถ้าถ้าเรียนจะเรียนวิชาชีพต้องเข้ามากรุงเทพนะ
เออ ครับ เออ ครับ
แล้วถนนเนี่ยแต่ก่อนไม่ไม่มีรังเส้นรังสิตนครนายกนะ
เออ ครับ
ต้องไปสุวรรณสอนไปหินกองไปวนนู่นอ่ะ
เออโอ้โห
ไกลปืนเที่ยงเสียงปืนลั่นอ่ะ
อ่าฮะครับ
ผมก็พอผมเติบโตขึ้นมาผมก็นี่ขนาด
อืม
บ้านเราเลขาธิการพรรคใหญ่เป็นสสแหละ
ครับ
ผมตอนนั้นผมเชียร์คุณนิกร
อ่าฮะ
สกิติการ
ครับอืม
ชนกับ
คุณบุญเลิศ
คุณบุญเลิศ
อ่าฮะ
พันพันตำรวจเอกบุญเลิศเลิศปรีชาแต่พอ
ครับ
พันตำรวจเอกบุญเลิศเลิกเล่นการเมืองก็เสียบด้วยเสียใส่
ครับอืม
ได้ข่าวว่าเขามีการคุยตกลงมาทางการเมืองว่ายกทั้งหัวคะแนนเนี่ยยก
เออ
ยกทั้งดวงเลย
ครับอืม
ผมแล้วผมก็ดู การแสดงออกลักษณะนิสัยของของพรรคการเมืองประชาธิปัตย์
ครับ อืม อืม ครับ
จะเป็นแบบนี้มาตลอด
อ๋อ
พาดหัวซึ่ง
อ๋อให้ดูให้ให้ดูแบบ
ถ้าเป็นหนังไทยประเภทอะไรนะ
ตั้งชื่อชื่อเรื่องไว้ให้หวือหวา
อะไรนะประเภทระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยก็มาสไตล์นี้เลย
ครับ
แต่พอไปเสร็จแล้วคุยกันกันนุ่งกันนิ่ง
อืม ครับเอาเป็นนิยายรักโรแมนติก
แล้วก็ แล้วก็ถ้ามีใครไปถามว่าทำไมโอ้ยนี่คือวัฒนธรรมของประชาธิปัตย์
<laughs> อ่าฮะ
นี่คือสถาบันทางการเมือง
อืม
เราคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
ภาพดูดีเลยไหม
อ่าดี
แล้วผมก็แปลกใจวงจรชีวิตผมผมก็จะต้องไปดูเหมือนก็ต้องไปสนิทสนมชิดเชื้อกับพวกพี่พี่พวกเพื่อนเพื่อนที่ทำงานการเมืองกับประชาธิปัตย์
อ่าฮะ ครับ
บางคนนี่ตั้งแต่รุ่นยุวพรรคประชาธิปัตย์เลยอะ
โอ้ยุวประชาธิปัตย์อ่าฮะ
เออก็ก็จะคุยอะไรให้ฟังแบบนี้เราก็เออครับครับครับ
ครับ เออ อืม
ครับพี่ครับพี่
แต่เท่าที่ดูปฏิทินการเมืองเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์มันจะ ร้อนขึ้นหรือเปล่า นะครับวันพรุ่งนี้มีแฟลชม็อบไล่ลุงใช่ไหมที่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แน่นอน อ๋อ
แล้วว่าวัน
อันนั้นก็จะได้แค่เป็นกิจกรรมทางการเมืองที่จัดขึ้นเพื่อเป็นกิจกรรม ไม่ไม่ใช่ไปปรามาสเขานะแต่ผมคิดว่าณวันนี้ประชาชนให้ความสนใจ
อ๋อ ครับครับ อ่าฮะ
กับเรื่องของ
อืม
ปากท้อง
ครับ
แล้วพวกนี้ถ้าแฟลชม็อบออกมาจะโดนสังคมด่า
อืม ครับอือฮึ
เรื่องของโควิด
อ่า ครับ
แล้วก็จะบอกว่าทีรัฐบาลเนี่ยคุณยังด่าเขา
เออ
ใช่ไหมเรื่อง
ครับ
ทหารอียิปต์เรื่องทูตซูดานแล้วนี่พวกคุณก็ออกมาทำเอง
เออ ครับเอาเขาบอกว่าเตรียมให้ทุกคนเตรียมหน้ากากเตรียมเจล
มันไม่ใช่เรื่องหน้ากากมันเรื่องของการรักษาระยะห่าง
อ่าฮะ
อันนี้ผมไม่ได้ไปรังแครังคันก็นะแต่จะบอกว่าสิ่งที่คุณออกมาคุณก็จะโดนแรงเสียดทานแบบนี้
ครับ เออ อ่าก็ต้องเตรียมรับเอาไว้
แต่ประเด็นที่มันจะเดือดก็คือเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีในพลังประชารัฐ
ครับ เออ ครับ
แล้วก็ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ
ใช่
แล้วก็ผมคิดว่า พรรคเล็กก็จะต้องออกมา
ครับอืมกลายเป็นศึกหลายก๊กเลยในการที่จะจัดตั้งครมตู่สองทับสอง
นะ ถ้าพูดแบบคอการเมืองนะเขาก็ประเภทซาดิสเขาจะบอกมันพะยะค่ะ
นะฮะ อ๋อ
แต่ประชาชนคนทั่วไปเขาบอกเอาแล้วแล้วปากท้องพวกกูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ระหว่างระหว่างที่ยังไม่ไม่ settle เนี่ยก็ให้รักษาการทำหน้าที่ไปก่อนเอารัฐมนตรีช่วยตอนนี้เห็นมีข่าวลือบอกจะกระทรวงการคลังจะเอารัฐมนตรีช่วยมามารักษาการรัฐมนตรีว่าการแล้วนะอ้าคุณสันติพร้อมพัฒน์
เอาเอาปลัดกระทรวงก็ทำงานดีกว่าไหม
<laughs> ก็ไม่รู้ <laughs> กันนี้
พี่พี่ไพศาลว่าไง
<laughs> ครับ
พี่ไพศาลครับเอาไงเนี่ย
อ่า ครับ